สวัสดีครับผม วันนี้ปาทุกคนมาแอ่วถนนคนม่วนนะครับ ในวันติ๊ดนะครับ บรรยากาศวันนี้คนเยอะมากๆ เลยฮะ ดีฝนบ่ตกครับ ให้ดูบรรยากาศครับ นี่ คนเยอะมากครับวันนี้ แล้วจะปาทุกคนมากิ๋น หาหยังกิ๋นแล้วกัน แล้วซื้อของแล้วกันนะฮะ คนเยอะมากวันนี้ ดู แต่ว่าถนนคนเดินนี่ฝนตกนะครับ นี่ฝนบ่ตกนะ เห็นว่าไปปรอยมานะ แต่ผมถือร่มมาไว้นะครับ สำรองไว้เผื่อฝนตกนะฮะ ไปซื้อของกันครับ วันนี้ป้อก๊าแม่ค้ามาขายของเต็มเลยนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มาช้อปปิ้ง มาซื้อของเยอะเลยนะฮะ ของขายเยอะครับ ของกิ๋นนักขนาด อร่อย อร่อยทั้งนั้นฮะ เอาอะไร โอ้โห แวะเลยนะคือ โอ้โห นี่คือร้านนวดนะฮะ ตอกเส้นอบสมุนไพร มีนี่หมดเลยนะฮะ ตรงหน้าวัดเลยฮะ นี่ผมจะกิ๋นอะหยังสักอย่าง อยากกิ๋นปลาหมึกมากเลย ต้องไปดูฮะ มีร้านไหนพ่องนะ คนเยอะมากเลย ส่วนมากผมมา ผมก็จะมา <laughs> ส่วนมากผมมาเนี่ย ผมก็มาซื้อของที่นี่แหละ ของกินนี่แหละนะฮะ โอ้ย ร้านนี้คนต่อเยอะมากเลย คนเยอะจริงครับวันนี้ เพราะฝนตกมาหลายวันนะฮะ วันนี้ก็ฝนตกปรอยๆ อยู่นะ หยุดตกหยุดตกหยุด แต่ก็พอได้ ไม่ตกไม่เยอะนะฮะ ในวันอาทิตย์นี้นะฮะ น้องสแตมอยากกินไก่นะฮะ ไก่ทอด เจ้าอย่างเจ้า ฮะ เอาไหน เอานู้น อื้อหือ
อะไรดีคะ ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ยำหมูยอครับ ยำหมูยอ
บัวลอยเขียวหวาน ข้าวเกรียบปากหม้อมีนะคะ
นี่นะ ได้แล้ว เท่าไหร่ฮะ 40 บาท ตอนนี้ฝนเริ่มปรอยๆ มาแล้วฮะ คนนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเรื่อยๆ นะครับ ฝนตกด้วยนะฮะ แต่ฝนตกไม่เยอะนะฮะ ก็ที่นี้ตอนนี้ยังมีเวลานะ ใครว่างก็มาเที่ยวด้วยกันนะฮะ ถนนคนม่วนเชียงรายนะครับ มีลานรำวงอยู่ข้างนี้เองนะฮะ อันนี้ลานรำวงย้อนยุคนะครับ ที่ถนนคนม่วนนะครับ วันอาทิตย์ก็ถนนคนม่วงนะฮะ คนม่วนนะครับ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์จะเป็นถนนคนเดินนะฮะ เชียงรายนะฮะ จะเป็นลานนั่งกินนะครับ ก็อาจจะไม่กว้างเหมือนกับถนนคนเดินนะฮะ แต่ก็บรรยากาศนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเยอะเช่นกันนะฮะ อย่าลืมมาเที่ยวกันได้นะครับทุกคน แต่ไม่ใช่ได้
นึกว่าจะมาชอบเรา แท้ก็เอาเราเป็นสะพาน คุยกับเราตั้งนานสองนาน คุณ